สวัสดีครับ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีครับ วันนี้ก็เชิญนักโภชนาการจากโรงพยาบาลอุทัยธานีนะครับผม
สวัสดีค่ะ นางสาวสิรินภา อุ่นดีมะดัน นักโภชนาการประจำโรงพยาบาลอุทัยธานีค่ะ
นักโภช
สวัสดี สวัสดีค่ะ ศศินาคงห้วยรอบนะคะ เป็นนักโภชนาการของโรงพยาบาลทับทันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวณัฐธิดาเทียนถาวรนะคะ นักโภชนาการประจำโรงพยาบาลบ้านไร่ค่ะ อ่ะค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของสารปนเปื้อนในอาหารนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เอ่อ เราก็จะพบสารตกค้างจากการที่เราได้ทดสอบตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาให้ทุกคนได้รู้จักของสารปนเปื้อนที่เราจะพบได้เมื่อเราไปซื้อวัตถุดิบหรืออาหารที่เรารับประทานนะคะ ตัวแรกเนี่ยที่อยากให้ทุกคนได้ทราบเลยก็คือบอแรก ทุกคนรู้จักบอแรกไหมคะ
รู้จัก
อ่า
รู้จักกันอยู่เนาะ
ค่ะ
บอแรกนะคะ บอแรกหรือว่าผงกรอบนะคะ หรือว่าน้ำประสานทองนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าผงกันบูดนะคะ เป็นสารที่ใช้ค่อนข้างแพร่หลายนะคะ ในเรื่องของการค้าขายของแม่ค้าหลายๆ หลายๆที่นะคะ คุณสมบัติของผงบอแรกเนี่ยจะช่วยทำให้อาหารเนี่ยมีความยืดหยุ่นและกรอบมากขึ้นนะคะ คงตัวได้นานและไม่บูดเสียนะคะ คราวนี้เนี่ยเราเนี่ยจะพบบอแรกได้ในไหนบ้าง เอ๊ะ เราพบบอแรกได้ในไหนบ้างคะ
เอ่อ บอแรกซ์นี่เราก็จะพบได้ทั่วไปนะคะ ในพวกไส้กรอก ลูกชิ้น หมูยอนะคะ พวกนี้จะทำให้ลักษณะของเนื้อสัมผัสของอาหารเนี่ยมีลักษณะหยุ่นนุ่มนะคะ
อือฮึ
เด้งนะคะ หมูเด้ง
อืม
แล้วก็อีกชนิดหนึ่งที่เราพบได้ก็คือผักผลไม้ดองนะคะ จะทำให้
อืม
ผักผลไม้ดองนี่มีลักษณะค่อนข้างกรอบ เช่น มะม่วงดองผักกาดดองต่างๆค่ะ
อืม อืม ก็เป็นอาหารที่หลายคนชื่นชอบเลยนะคะ โดยเฉพาะมะม่วงดองหน้านี้นะคะ
ค่ะ
เอ๊ะ ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีสารบอแรกเยอะเกินไปเนี่ย จะเกิดอาการอะไรขึ้นได้บ้างคะ
อ่า อาการเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการอ่อนเพลียนะคะ ที่แสดงให้เห็นได้นะคะ ก็จะเป็นอ่อนเพลียเบื่ออาหารนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดในเรื่องของเวลาเราไปตรวจ ก็จะเจอในเรื่องของไตอักเสบค่ะ นี่คืออาการของบอแรกค่ะ
อืม อื้อหือ จะเห็นว่าบอแรกเนี่ยที่ทำให้อาหารเราน่ารับประทานเนี่ย โทษเขาเยอะพอสมควรนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยระวังนิดนึงนะคะ ถ้าอะไรที่มันยืดหยุ่นเด้งๆ แม้กระทั่งลูกชิ้นร่วงแล้วเราต้องวิ่งตามเนี่ย เราอาจจะต้องดูอีกทีนะคะ เออ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาสารอาหาร สารปนเปื้อนตัวต่อไปก็คือฟอร์มาลีนนะคะ ฟอร์มาลีนเนี่ย ถ้าเป็นในทางการแพทย์อีกอย่างนึง ถ้าคนรู้จักก็คือเรื่องของน้ำยาดองศพนะคะ หรือว่าฟอร์มาลดีไฮด์นะ คุณสมบัติของมันเนี่ยจะเป็น สีเหลวใสนะคะ ไม่มีสีแต่มีกลิ่นฉุนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้อาหารยังมีคงมีความสดใหม่นะคะ ไม่เน่าเสียง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถที่จะเก็บรักษาอาหารชนิดนั้นได้นานนะคะ เอ๊ะ มาดูกันว่าแล้วเราจะพบสารฟอร์มาลีนในอาหารชนิดไหนได้บ้าง
เอ่อ ส่วนใหญ่นี่ฟอร์มาลีนเราจะพบในพวกอาหารทะเลสดนะคะ เพราะว่าอาหารทะเลสดเนี่ยจะมีลักษณะที่เสียได้ค่อนข้างง่ายนะคะ
อืม
เครื่องในสัตว์เราก็พบได้เหมือนกันนะคะและทราบไหมคะว่าตอนนี้เราก็พบในพวกผักสด
อืม โอ
ชนิดที่สามารถเสียได้ง่าย
้
เช่น ชะอมต่างๆ พวกนี้เราก็เห็ดนะคะ
อืม
สามารถพบได้เช่นกันค่ะ
อืม อื้อฮือ ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ โดยเฉพาะคนที่อาจจะรับประทานอาหารมังสวิรัติ แล้วก็รับประทานพวกเห็ดเนี่ยอาจจะต้องดูสักนิดนึงนะคะ หรือง่ายๆก็อาจจะต้อง ลองดมกลิ่นกันสักนิดนึงนะคะ เวลาซื้อถ้าเขาให้ดมนะคะ
ฉุนไหม อย่างเงี้ยค่ะ
แอบๆนะคะ <chuckles> เนาะ
ใช่
อ่า คราวนี้เนี่ย เอ่อ โทษของการที่เรารับสารฟอร์มาลีนในปริมาณที่มากเกินไปหรือนานเกินไปเนี่ยจะเกิดอาการยังไงได้บ้างอะคะ
อ่า อาการเบื้องต้นนะคะของฟอร์มาลีนเนี่ยก็จะมีในส่วนของคลื่นไส้นะคะ
อืม
อาเจียน ปวดท้อง แล้วก็ตามมาก็จะเป็นในเรื่องของท้องเสียค่ะ นี่คืออาการของฟอร์มาลีนค่ะ
อืม คราวนี้เนี่ยก็อาจจะต้องแนะนำให้ทุกคนระวังเวลาเลือกซื้ออาหารที่มีฟอร์มาลีนนะคะ โดยเฉพาะอาหารทะเลนะคะ สายบุฟเฟ่ต์สายปิ้งย่างนะคะ เวลาเลือกมาเนี่ยอาจจะต้องดูสักนิดหนึ่งนะคะ เราคงจะไม่ต้องถึงขนาดจะต้อง <chuckles> เอา เอาน้ำยาดองศพมากินเยอะขนาดนั้นนะคะ อยาก อยากเป็นอมตะเราต้องไปหาวิธีอื่นนะคะ
ค่ะ
เนาะ อาสารตัวต่อไปก็คือสารกันรานะ สารกันราเนี่ยเรียกได้ง่ายๆว่าสารกันบูดนะคะ หรือว่ากรดซาลิไซลิกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นกรดที่อันตรายมาก คราวนี้เนี่ยเราจะพบได้ในไหนบ้างนะคะ คุณสมบัติจริงๆของมันเนี่ยคือเป็นการป้องกันเชื้อรา หรือป้องกันอาหารที่สามารถก่อเกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะ มาดูว่าเราจะพบตัวสารกันราเนี่ยในอาหารแบบไหนบ้างนะคะ
ค่ะ สารกันรานี่ก็คือเขาจะทำให้ลักษณะของอาหารเนี่ย เอ่อ ใสนะคะ ดูเหมือนใหม่อยู่เสมอ
อืม
ก็จะพบในพวกผักและผลไม้ดองต่างๆนะคะ
อืม
พวก เอ่อ พริกแกงนะคะ พริกแห้ง ของแห้งต่างๆ ก็สามารถที่จะพบสารกันราได้เช่นกันค่ะ
อืม โอ้ ผักผลไม้ดอง เมื่อกี้นอกจากพบบอแรกแล้วนะคะ ยังพบสารกันรานะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ง่ายๆอาจจะต้องลองฝึกดองเอง <laughs> ต้องฝึกดองเองนะคะ
ค่ะ
เออ คราวนี้เนี่ย ถ้าคนที่รับประทาน เอ่อ ตัวสารกันราที่มันมากเกินไปเนี่ย ต้องมีอาการแน่นอน มาดูว่าเราจะเจออาการอะไรได้บ้างคะ ถ้าเรารับมากเกินไป
อ่า ในส่วนของสารกันรานะคะ เริ่ม เริ่มต้นเลยอาการเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีเรื่องของผื่นขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีความดันเนี่ยที่ลดต่ำลงนะคะ แล้วก็จะตามมาด้วยกระเพาะอาหารของเราเนี่ยอักเสบนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอาการของ การที่เราได้รับสารกันราเข้าสู่ร่างกายในในจำนวนที่พอสมควรนะคะ
อืม นะคะ เออ ฉะนั้นเนาะ เราก็ต้องระวังให้มากขึ้นเวลาที่เราเลือกซื้ออะไรนะคะ เนาะ ว่าดูว่าตรงนี้เนี่ยมีสารปนเปื้อนตั้งแต่บอแรกซ์นะคะ ฟอร์มาลีน หรือว่าสารกันราเนี่ย อาหารอะไรบ้างที่เรากินประจำแล้วมันมีความเสี่ยงนะ เราอาจจะต้องลดความถี่ในการซื้ออาหารพวกประเภทนี้ลดลงนะคะ ส่วนสารปนเปื้อนตัวต่อไปก็คือยาฆ่าแมลงนะ ยาฆ่าแมลงเนี่ย เอ่อ ช่วงนึงเราก็รณรงค์กันค่อนข้างมากเนาะ ตั้งแต่รณรงค์ตั้งแต่เกษตรกรเรื่องของการใช้สารเคมีนะ คราวนี้เนี่ยยังไงซะยังก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ เพราะว่าบางคนก็ต้องการผักที่ผลไม้ที่มันค่อนข้างสวยงามเนาะ
สวยงามค่ะ
คราวนี้เนี่ยยาฆ่าแมลงเนี่ยจะสามารถสะสมได้ตั้งแต่อยู่ในดินตอนที่เราปลูกรวมถึงอยู่ที่ใบหรืออยู่ที่ผลนะคะ ก่อนที่จะนำมาตัดขายให้กับเรากินนะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เอ่อในเรื่องของสารยาฆ่าแมลงเนี่ย ตอนนี้เนาะมีการตรวจแล้วก็พบค่อนข้างเยอะในท้องตลาด เอ๊ะอยากจะรู้ว่าหลักๆเนี่ยเราจะพบในพวกผักอะไรชนิดไหนบ้างคะที่ตรวจเจอเยอะๆเลยน้องเอมี่
อืม ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นพวกพริก พวกมะเขือ
อืม อืม
พวก
อืม
ถั่วฝักยาว
อืม
ต่างๆ พวกนี้สามารถตรวจพบได้บ่อยมาก แล้วก็เป็นพวกกระเทียมหอม พวกนี้ก็สามารถพบได้
อืม
เพราะว่าพืชพวกนี้อยู่ในดินเนาะ
อืม
มันมีการสะสมของสารเคมีนะครับ
ค่ะ
สามารถตรวจพบได้เช่นกัน
อืม
อืม ฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเจอสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงแม้กระทั่งอยู่ในดินนะพืชหัวใช่ไหมคะ จนมาถึงพืชที่เรากินต้นแล้วก็รวมถึงพืชที่เรากินไป พืชผักที่เรากินไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ มันก็ต้องเป็นวิธีการที่ทำยังไงให้เรารับยาฆ่าแมลงได้น้อยที่สุดนะ เพราะว่าแนวโน้มคนที่จะมีสารเคมีในเลือดก็ค่อนข้างสูงในปัจจุบันเนาะ คราวนี้อาการถ้าเรารับยาฆ่าแมลงหรือสารปนเปื้อนตัวนี้มากเกินไปจะเกิดอาการอะไรบ้างคะ
ค่ะอาการเบื้องต้นนะคะของยาฆ่าแมลงเริ่มต้นเลยก็จะเป็นหายใจเริ่มติดขัดนะคะกล้ามเนื้อนี่จะกระตุกนะแล้วก็รวมไปถึงการหมดสติได้นะคะนี่คืออาการของการที่ร่างกายได้รับยาฆ่าแมลงเข้าไปค่ะ
อืม ก็เป็นอาการที่จริงๆเนี่ยสังเกตได้ง่ายนะคะ เพราะว่าก็มีผู้ป่วยที่มี เอ่อ อาการเหล่านี้จากการที่รับประทานโดยเฉพาะคนที่ชอบรับประทานผักสดนะคะ โดยเฉพาะผักที่ไม่ได้ปลูกเองเนี่ย บางครั้งเราอาจจะต้องดูนะคะ พวกอาหารบางอย่างที่มีผักเคียงเป็นผักสดเนี่ย เราอาจจะ เอ๊ะ อาจจะต้องสังเกตดูว่า เอ๊ะ มันสวยไปหรือเปล่านะ
ใช่เนาะ
เออ เราอาจจะดูที่ความสวยหรือเปล่านะคะ เราอาจจะต้องดูว่าบ้างว่า เอ๊ะ ดูแล้วเนี่ยมันจะเสี่ยงกับเราหรือเปล่านะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาที่เขาเอามาขายเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องสดใหม่และน่ากินเนาะ มันก็จะราคาค่อนข้างดีมากกว่าที่แบบอาจจะมี มีรูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีรู
อืม คราวนี้สารอีกตัวนึงตัวสุดท้ายเลยก็คือสารฟอกขาว สารฟอกขาวหรือว่าสารโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์เนี่ย สารตัวเนี้ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินบ่อยนะ เพราะคุณสมบัติของมันเนี่ยทำให้อาหารเนี่ยมีความสะอาดสดใสฟูน่ากินนะคะ เพราะว่าคงจะไม่มีใครอยากกินอาหารที่มันสีออกหม่นๆ สีออกแบบไม่ค่อยน่ารับประทานเนาะ มาดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะพบสารฟอกขาวเนี่ยในอาหารชนิดไหนบ้าง
สารฟอกขาวนี่ก็คืออาหารอะไรก็แล้วแต่ที่มันเปลี่ยนลักษณะพอทำแล้วมันจะมีสีคล้ำขึ้นเนี่ยเขาจะใส่สารฟอกขาวไปค่ะพี่แนนเพื่อให้ดูเหมือนแบบน่าซื้อเก็บไว้ได้นานนะคะก็จะพบในพวกขิงซอยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็กระชายซอยถั่วงอกนะคะแล้วก็ยอดมะพร้าวหน่อไม้ดองก็พบได้เช่นกันค่ะ
อืม อืม อื้อฮือ รู้สึกว่าน่าจะเป็นอาหารโปรดของใครหลายๆคนนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ขิงซอยนะคะ หรือว่าจะขิงที่อยู่กับไส้กรอกนะคะ หรือว่าจะเป็นหน่อไม้ดอง
ค่ะ
หรือจะเป็นผัดเผ็ดหน่อไม้อ่อนนะคะ <chuckles> น่ากินนะคะ
ค่ะ
ทั้งหน่อไม้ทั้งยอดมะพร้าวนะคะ เราจะเห็นเลยว่าเวลาที่เราไปร้านอาหารนะคะ เวลาที่อาจจะมีถั่วงอกให้เราเติมได้เต็มที่นะคะ เราอาจจะต้องดูว่า เอ๊ะ ถั่วงอกเนี่ย
ค่ะ
สีขาวจังเลย อวบจังเลยน่ากินใส่ไปเลยเต็มชามเลย
เลย
ตั้งไว้ทั้งวันยังไม่
ปรากฏ
ไม่อืม
ดำ
โอ้โห
ใช
มีไหม่คะ
แมงวันยังไม่กล้าตอมเลย
ถ้า เอ๊ะ ถ้าใครอยากขาวนี่กินสารฟอกขาวได้ไหม <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม
ก็คงจะไม่ได้หรอกครับทีเนี้ย
เอาตัวไปลวกไม่ได้เนาะ เออ ฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อย่างเช่นถั่วงอกเนาะ หน่อไม้ดองเมื่อกี้อย่างที่น้องเหมียวบอกไปแล้วเนี่ย โอ้โห สารฟอกขาวเนี่ยทำให้อาหารมันดูน่ากิน แล้วมันก็มีโทษกับร่างกาย คราวนี้ถ้าเรารับสารฟอกขาวมากเกินไปเนี่ย จะมีอาการยังไงได้บ้างคะ
อ่า อาการเบื้องต้นนะคะของสารฟอกขาวที่เราจะได้รับเนี่ย ก็คือจะเริ่มมีอาการคลื่นไส้นะคะอาเจียน
อืม อืม
มีผื่นแพ้ระคายเคืองนะคะ รวมไปถึงการแน่นหน้าอกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอาการเบื้องต้นของสารฟอกขาวค่ะ
อืม คราวนี้เนี่ยก็เป็นในเรื่องของสารปนเปื้อนเนาะ จบไปห้าตัวตั้งแต่ตัวแรกก็คือบอแรกนะคะ บอแรกที่เราจะพบได้มากในพวกของฮอทดอกลูกชิ้นเนาะ เราอาจจะต้องเลือกเลือกสักนิดนึงเวลาที่เราซื้อมานะคะ อย่างที่บอกว่าคุณภาพหรืออะไรบางอย่างเนี่ย มันก็ตามมาด้วยราคาที่มันสูงเนาะ เออ แต่ตัวต่อมาก็คือเรื่องของฟอร์มาลีนนะ ฟอร์มาลีนเนี่ย อย่างเฉพาะอาหารทะเลเนี่ย อะไรที่มันเน่าเสียง่ายเนี่ย เราอาจจะต้องมีการเอ่อดูซิว่ามันมีกลิ่นแรงหรือเปล่าเวลาที่เราซื้อเนาะ เป็นการสังเกตที่ง่ายที่สุดเนาะ แต่ไปก็คือเรื่องของสารกันรานะ สารกันราเนี่ย ลองดูว่า เอ๊ะ อะไรที่เขาตั้งไว้นานๆแล้วเนี่ยมันไม่เสีย เอ๊ะ หรืออะไรที่มันอยู่ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่มี มันควรจะเป็นราแต่มันไม่เป็นรา เอ๊ะ เราอาจจะต้องดูว่า เอ๊ะ เขาใส่สารกันราเข้าไปหรือเปล่าเนาะ อีกตัวนึงก็คือในเรื่องของยาฆ่าแมลง คราวนี้ยาฆ่าแมลงเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปแนะนำในครั้งถัดไปในเรื่องของการ ในเมื่อเราหลีกเลี่ยงยาฆ่าแมลงไม่ได้ เอ๊ะ แล้วทำยังไงให้เราจะรับยาฆ่าแมลงเนี่ยเข้าไปในร่างกายเราน้อยที่สุดเนาะ
อืมบริสุทธิ์
เนาะ เราก็ไม่อยากที่จะเป็นอมตะโดยใช้ยาฆ่าแมลงมากเกินไปเนาะ
อืม
อีกตัวนึงก็คือเรื่องของสารฟอกขาวตัวสุดท้ายนะ สารฟอกขาวเนี่ย คนที่ชอบอาจจะชอบกินผักสดนะคะ ผักแหนมที่สดๆนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ ขนมจีนนะ ซึ่งก็เป็นอาหารที่เราชอบเหมือนกันเนาะนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินเนี่ยเราอาจจะต้องระวังไม่ว่าจะเป็นผักกาดดองถั่วงอกต่างๆนะ รวมกระทั่งหน่อไม้ดองด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นสารปนเปื้อนที่เราจะอยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ เพื่อที่จะได้เลือกสิ่งที่มีสารปนเปื้อนน้อยที่สุดเข้าไปในร่างกายของเราเนาะ หนึ่งนอกนั้นน้องไอมี่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับประชาชนในเรื่องของถ้า เอ๊ะ ทำยังไงเนี่ย ถ้าเราพบสารปนเปื้อนเนี่ยมากเกินไปหรือเรามีอาการเนี่ยเราควรจะทำยังไงได้บ้าง
ถ้าเรามีการพบเจอสารปนเปื้อนนะครับ เราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้นะด้วยการวิธีสังเกตที่พี่แนนบอกเมื่อบอกเมื่อกี้นะครับว่าเราควรดูยังไงบ้างว่าสารปนเปื้อนมีการสังเกตอะไรได้บ้างนะครับ คือเลือกซื้อเลือกอาหารที่มันปลอดภัยนะครับ
อืม ตรงนี้ ตรงนี้ของทางสาธารณสุขจังหวัดของเราเนาะ ก็มีการตรวจสอบสารปนเปื้อนด้วย
ตรวจสอบด้วยใช่ครับมีการตรวจสอบสารปนเปื้อนทุกอำเภอนะครับก็คือมีการเฝ้าระวังตลอดเวลานะครับในเรื่องของสารปนเปื้อนเพื่อป้องกันให้ผู้บริโภคปลอดภัยจากสารปนเปื้อนทั้งหมดนะครับผม
อ๋อ อืม ใช่ แม้กระทั่งของโรงพยาบาลเราเองนะคะ เราก็จะมีตรวจสอบสารปนเปื้อนในวัตถุดิบที่ประกอบอาหารให้กับผู้ป่วยด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ย ถ้าใน เอ่อ อาจจะเป็นประชาชนทั่วไปที่อาจจะสงสัยเนี่ย ก็สามารถ เดี๋ยวนี้สามารถซื้อ ซื้อชุดทดสอบเองได้แล้วเนาะเออ
ใช่มาตรวจสอบเองได้ครับ
อืมใช่
หรือขอความร่วมมือจากสาธารณสุขจังหวัดครับให้ตรวจสอบเนาะเฝ้าระวังในพื้นที่ก็ได้ครับ
อา เพื่อเป็นความความ
โอเคค่ะ
เพิ่มความมั่นใจเนาะให้กับผู้บริโภคอย่างน้อยเขาก็อาจ คือเข้าเพิ่มการผู้บริโภคเนาะ เพิ่มฐานเข้ามาซื้อสินค้าเราได้มากขึ้นเนาะ
อืม
โอเคค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเอ่อจากนักโภชนาการจากโรงพยาบาลต่างๆครับที่ให้ความรู้ในเรื่องของสารปนเปื้อนนะครับที่ให้ผู้บริโภคได้รับฟังกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ